ฝากกดติดตามช่องสำรองและก็ช่องไลฟ์สดของหนูด้วยนะ ที่ใต้คอมเมนต์เลย
3,125 ทุกคนรอบนี้นะคะ combo ได้ไปทั้งหมดอุ้ยเน้นๆไปเลยนะทุกคนเด็ดดวงอีกแล้วนะจ๊ะ เน้นๆกันไปเลยนะคะทุกคนรอบนี้บวกไปทั้งหมดนะ
รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดีและไม่ปัญญาอ่อนจะได้ไม่ชิบหายกันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับหนูวีระเบิดอารมณ์นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องหนูวีระเบิดอารมณ์กันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเจอกับ Captain's Bounty นะคะทุกคนเรามาล่ากัปตันกันนะคะ วันนี้มากันด้วยทุน271นะคะ เริ่มต้นที่ ไม้ละ5แล้วกันนะคะ <laughs> บวกไปก่อน15บวกอยู่นะบวก15นะคะ อุ้ยบวก75สตางค์นะคะ บวกอีก16 A K ได้อยู่นะคะบวก55ทุกคนจัดไป มาแล้วกำไร322แล้วนะคะตอนนี้นะ K ได้อยู่นะคะคูณ3มาปะล่ะได้คิวไปอีกที กัปตันรอบนี้สวย บวกไป 3,125 ทุกคนรอบนี้นะคะคอมโบได้ไปทั้งหมดอุ้ยเน้นๆไปเลยนะทุกคนเด็ดดวงอีกแล้วนะจ๊ะ เน้นๆกันไปเลยนะคะทุกคนรอบนี้บวกไปทั้งหมดนะจ๊ะ 3,144 นะทุกคน ได้มาแบบนี้ก็ขยับเพิ่มเป็น30กันเลยนะทุกคนอุ้ยกำไรมา 3,000 ทีเดียวนี่คือเพิ่มได้เลยนะ อยากได้อยากโดนแบบนี้นะคะคลิกกันได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะทุกคนหนูวินรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะจ๊ะบวกกันไปอีกทีหนึ่งรอบนี้สวยๆ720นะคะ เพิ่มเป็นไม้ละ50กันบ้างนะคะทุกคนคูณ2ปะล่ะ ได้ K อยู่นะคะ A มาไหมไม่มาบวก75ไปไม่เป็นไร ให้อภัยได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามไลฟ์สดหนูวีระเบิดอารมณ์กันด้วยนะคะทุกคนตี 4ถึง6โมงเช้านะคะติดตามกันได้ทุกวันนะคะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกรับรางวัลกันด้วยนะคะรางวัลเดียวไม่แจกหนูวินแจกให้คนละ3รางวัลกันเลยทีเดียวนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะบวกกันไปอีกสวยๆ 1,110 นะคะทุกคน อยากได้อยากโดนแบบนี้นะคะคลิกกันได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะคะวันนี้กำไรเน้นๆกันไปเลย500นะคะทุกคน เอ้ยไม่ใช่สิ 5,000 นะคะ หยุดตามหาเว็บไหนๆแล้วเทใจให้เรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ